ค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานหรือที่คนไทยรู้จักในชื่อแคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นศูนย์พักพิงสำคัญแห่งหนึ่งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นทั้งที่หลบภัยและสมรภูมิในช่วงสงครามเวียดนามกัมพูชาค่ายแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนตั้งแต่การก่อตั้งโดยกลุ่มต่อต้านชาวเขมรเสรีไปจนถึงการเป็นที่พึ่งพิงของพลเรือนที่หลบหนีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงรายงานฉบับนี้จะสำรวจที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งทำให้ค่ายมีความเปราะบางต่อความขัดแย้งการเปลี่ยนแปลงบทบาทของค่ายจากแหล่งซ่องสุมของโจรสู่ศูนย์กลางการต่อต้านและมนุษยธรรมรวมถึงเหตุ กูการสำคัญที่เกิดขึ้นเช่นการส่งกลับผู้ลี้ภัยโดยบังคับการโจมตีด้วยปืนใหญ่โดยกองทัพไทยและการบุกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยกองทัพเวียดนามนอกจากนี้จะกล่าวถึงสภาพความเป็นอยู่ภายในค่ายที่รุนแรงและความพยายามด้านมนุษยธรรมที่โดดเด่นอย่างสะพานชีวิตแลนบริดจ์ ซึ่งเป็นโครงการกระจายอาหารและเมล็ดพันธุ์ที่ช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมาก ท้ายที่สุดรายงานจะติดตามชะตากรรมของประชากรในค่ายหลังจากการปิดตัวลงซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ยั่งยืนของการพลัดถิ่นและผลกระทบระยะยาวของความขัดแย้งต่อชีวิตมนุษย์ นิยามค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานแคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานซึ่งเป็นที่รู้จักกันในประเทศไทยว่าแคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยที่มีการจัดตั้งขึ้นในช่วงแรกๆบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ายแห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านหนองจานอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วประเทศไทยทำหน้าที่เป็นจุดผ่านแดนสำคัญสำหรับชาวเขมรหลายพันคนที่แสวงหาอาหารและการดูแลสุขภาพหลังจากหลบหนีจากสงครามเวียดนามกัมพูชา ที่ตั้งและนัยยะทางภูมิศาสตร์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ตั้งของค่ายหนองจานมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งโดยอยู่ห่างจากปอยเปตประเทศกัมพูชาไปทางเหนือประมาณเก้าไมล์ทะเลและห่างจากอรัญญประเทศประเทศไทยไปทางเหนือตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสิบสองไมล์ทะเลการที่ค่ายตั้งอยู่ติดกับชายแดนโดยตรงทำให้ค่ายแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเขตมนุษยธรรมที่เป็นกลางเท่านั้นแต่ยังเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งและถูกอ้างสิทธิ์อีกด้วยหมู่บ้านหนองจานเองก็เป็นพื้นที่พิพาทที่ไทยและกัมพูชาต่างอ้างสิทธิ์เหนืออาณาเขต การที่ค่ายตั้งอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทนี้หมายความว่าค่ายไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐชาติที่มั่นคงและไม่เป็นที่ถกเถียงกัน การขาดการควบคุมที่ชัดเจนนี้ทำให้ค่ายกลายเป็นจุดที่อาจเกิดการปะทะกันได้ง่าย เนื่องจากทั้งกองทัพไทยและกองทัพเวียดนามต่างมองว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อผลประโยชน์ของตนหรือเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านการที่ค่ายตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเปราะบางทางภูมิรัฐศาสตร์เช่นนี้ทำให้สถานการณ์ของผู้ลี้ภัยมีความเสี่ยงสูงขึ้นอย่างมากและยังทำให้ความพยายามด้านมนุษยธรรมมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นการที่ค่ายตั้งอยู่ ในจุดที่ตึงเครียดเช่นนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดชะตากรรมของค่ายและผู้ที่อาศัยอยู่ในค่าย บริบททางประวัติศาสตร์และการก่อตั้ง ประวัติศาสตร์ของค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานสะท้อนถึงพลวัตที่ซับซ้อนของความขัดแย้งในภูมิภาคและวิกฤตผู้ลี้ภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดกำเนิดและช่วงปีแรกกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ายเขมรสีแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นใกล้กับหมู่บ้านหนองจานของไทยในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยชาวกัมพูชาที่ต่อต้านการปกครองของเจ้าชายยนโรดมศรีนุในช่วงแรกค่ายแห่งนี้ส่วนใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยของโจรและผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมายการที่ค่ายเริ่มต้นจากการเป็นแหล่งซ่องสุมของกลุ่มนอกกฎหมายแสดงให้เห็นถึงลักษณะที่ไม่เป็นทางการและการขาดการควบคุมอย่างเป็นทางการในช่วงแรกเริ่ม การเปลี่ยนแปลงลักษณะของค่ายจากแหล่งรวมของโจรและผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมายไปสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนไหวต่อต้านถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของค่ายการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อผู้ลี้ภัยที่หลบหนีจากความโหดร้ายของเขมรแดงได้รวมตัวกันเพื่อจัดตั้งขบวนการต่อต้านขึ้นที่นั่นการเปลี่ยนแปลงนี้บ่งชี้ถึงการปรับตัวของค่ายเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นเร่งด่วนของผู้ที่ถูกพลัดถิ่นจากความรุนแรงในกัมพูชาซึ่งทำให้ค่ายมีบทบาทที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในภูมิภาคนี้ การเปลี่ยนแปลงสู่ศูนย์กลางผู้ลี้ภัยและการต่อต้านกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในปลายเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กงซิเลียอดีตนายทหารเรือได้จัดตั้งกองกำลังต่อต้านมูลีนากา มูเลเนเคอร์ขึ้นที่หนองจานกงซิเลียยืนกรานให้กองโจรประมาณหนึ่งร้อยนายของเขาแยกจากพลเรือน หนึ่งหมื่นสามพัน คนในค่ายและเป็นที่รู้จักในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตในการติดต่อกับหน่วยงานช่วยเหลือด้วยผลจากความสงบเรียบร้อยภายในค่ายคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี จึงได้สร้างโรงพยาบาลขึ้นที่นั่น ค่ายหนองจานเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของลักษณะสองด้านของค่ายชายแดนซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งที่หลบภัยด้านมนุษยธรรมและฐานที่มั่นสำหรับการต่อต้านด้วยอาวุธการอยู่ร่วมกันของพลเรือนและกลุ่มติดอาวุธสร้างความตึงเครียดและความเสี่ยงโดยธรรมชาติให้กับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรงการมีอยู่ของกลุ่มติดอาวุธควบคู่ไปกับพลเรือนทำให้ค่ายเหล่า นี้กลายเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมสำหรับกองกำลังฝ่ายตรงข้ามซึ่งทำให้พลเรือนต้องเผชิญกับอันตรายอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ส่งกลับโดยบังคับ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพไทยได้ขนส่งผู้ลี้ภัยหลายพันคนจากหนองจานไปยังชายแดนใกล้ปราสาทพระวิหาร ซึ่งผู้ลี้ภัยเหล่านั้นถูกส่งกลับประเทศโดยบังคับเข้าไปในทุ่งระเบิดที่ฝั่งกัมพูชาเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความท้าทายทางจริยธรรมที่รุนแรงที่ประเทศผู้รับต้องเผชิญและการให้ความสำคัญกับความมั่นคงของชาติและการควบคุมชายแดนเหนือการคุ้มครองผู้ลี้ภัยซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าอย่างยิ่งเหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงสถานการณ์ที่สิ้นหวังของผู้ลี้ภัยที่ติดอยู่ระหว่างฝ่ายที่ทำสงครามและชายแดนที่ไม่เป็นมิตร เหตุการณ์สำคัญและความท้าทายด้านมนุษยธรรม ประวัติศาสตร์ของค่ายหนองจานเต็มไปด้วยเหตุการณ์รุนแรงที่เน้นย้ำถึงความเปราะบางของผู้ลี้ภัยในเขตสงคราม การยิงถล่มเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์แคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นในค่ายหนองจาน เมื่อทหารไทยถูกกล่าวหาว่าข่มขืนหญิงชาวเขมร และถูกยิงเสียชีวิตพันเอก ประจักษ์สว่างจิตผู้บัญชาการกองกำลังทหารไทยในพื้นที่ได้สั่งให้ทหารยิงถล่มค่ายหนองจาน ซึ่งในขณะนั้นเรียกว่าแคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด สังหารผู้ลี้ภัยไปประมาณ หนึ่งร้อย คนเหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจจากนานาชาติ เนื่องจากนางโรสลินคาร์เตอร์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ มีกำหนดจะเดินทางเยือนค่ายผู้ลี้ภัยสแก้วในวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงอันตรายอย่างยิ่งที่ผู้ลี้ภัยต้องเผชิญเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการทหารและการตอบสนองที่ผันผวนของกองกำลังติดอาวุธเหตุการณ์นี้ตอกย้ำถึงการขาดกลไกการคุ้มครองที่มีประสิทธิภาพในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งทำให้ชีวิตของผู้ลี้ภัยตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง การโจมตีของกองทัพเวียดนาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ายหนองจานเป็นเป้าหมายของการโจมตีของกองทัพเวียดนามบ่อยครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทหารเวียดนามประมาณ สองร้อย นายได้บุกโจมตีค่ายมากมุนและหนองจานบังคับให้ผู้ลี้ภัยหลายร้อยคนกลับเข้าสู่กัมพูชาและประหารชีวิตอีกหลายร้อยคนที่ขัดขืนมีผู้ลี้ภัยเสียชีวิตประมาณ สี่ร้อย คน และอีก สี่ร้อยห้าสิบแปด คนได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเขาอีด่างค่ายหนองจานถูกกองทัพไทยยึดคืนได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หลังจากการถอนกำลังของเวียดนามในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กองทัพเวียดนามได้จับกุมเจ้าหน้าที่บัน เทาทุกโรเบิร์ตแอชและดรปีแอร์แปรงผู้ประสานงานทางการแพทย์ของ ไอ ซี อาร์ ซี และช่างภาพชาวอเมริกันสองคนในค่ายหนองจาน การโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อกองทัพเวียดนามจำนวน สี่พัน นาย พร้อมด้วยยานเกราะได้เปิดฉากโจมตีค่ายหนองจาน ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดบริเวณชายแดน และทำลายค่ายแห่งนี้ผู้ลี้ภัยประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนต้องหลบหนี และมีกระสุนปืนใหญ่กว่า ห้าสิบ ลูกตกลงในดินแดนไทยทำให้เกษตรกรเสียชีวิตหนึ่งรายและบ้านเรือนเสียหายหลายหลังการโจมตีครั้งสุดท้ายและทำให้ค่ายถูกทิ้งร้างอย่างถาวรเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยกองทัพเวียดนามที่ เก้า จำนวนกว่า สองพัน นายค่ายแห่งนี้ถูกทิ้งร้างอย่างถาวรในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การโจมตีของเวียดนามซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงให้เห็นถึงการไม่คำนึงถึงสถานะพลเรือนของค่ายอย่างสิ้นเชิงและการจงใจกำหนดเป้าหมายการตั้งถิ่นฐานของผู้ลี้ภัยให้เป็นส่วนขยายของฐานที่มั่นของกลุ่มต่อต้าน สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความท้าทายอย่างรุนแรงในการรักษาความเป็นกลางด้านมนุษยธรรมในเขตความขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ สภาพความเป็นอยู่และชีวิตประจำวัน สภาพความเป็นอยู่ภายในค่ายหนองจานนั้นรุนแรงและเต็มไปด้วยความยากลำบากค่ายประกอบด้วยกระท่อมไม้ไผ่ที่แออัดยัดเยียดมีตรอกซอยแคบๆและการเข้าถึงน้ำและสุขอนามัยที่จำกัดความร้อนชื้นของป่าทึบทำให้เกิดกลิ่นเหม็นที่สามารถสัมผัสได้แม้กระทั่งก่อนที่จะมองเห็นค่ายผู้ลี้ภัยสวมใส่ผ้าพันคอแบบดั้งเดิมที่ซีดจางและสภาพแวดล้อมถูกอธิบายว่าเป็นโลกสีแดงที่เต็มไปด้วยฝุ่นการขาดแคลนอาหารเป็นเรื่องปกติในช่วงแรกๆของค่ายสะแก้วซึ่งเป็นค่ายผู้ลี้ภัยอีกแห่งมีสภาพความเป็นอยู่ที่สกปรกมากโดยมีผู้คน สองร้อย คนอาศัยอยู่ในพือ หนที่ขนาดเท่าบ้านมาตรฐาน ศูนย์อาหารซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่สร้างจากไม้ไผ่และลวดผูกบางบางมุมด้วยจากและพลาสติกสีฟ้าของสหประชาชาติเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตประจำวันการแจกจ่ายอาหารดำเนินการในระดับอุตสาหกรรม โดยมีอาหารปรุงสำเร็จจากครัวท้องถิ่นหรือจากค่ายเขาอีด่างซึ่งเตรียมอาหารสำหรับผู้คนหลายหมื่นคนทุกวันผู้ลี้ภัยนำชามพลาสติกสกปอนกคอนของตนมารับอาหารและมีการจัดเตรียมอาหารพิเศษสำหรับกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กขาดสารอาหารสตรีมีครรภ์มารดาที่ให้นมบุตรผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ แม้จะมีความพยายามในการจัดหาอาหารแต่สภาพโดยรวมก็ยังคงถูกทำเครื่องหมายด้วยการขาดแคลนของมนุษย์โดยการอดอยากเป็นเรื่องปกตินอกจากนี้ยังมีการดำเนินงานของตลาดมืดตามแนวชายแดนค่ายซึ่งผู้คนแลกเปลี่ยนทองคำและเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ทำอาหารข้าวและปลาทหารไทยไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวปัญหาหลักคือทองคำเงินและเงินสดจำนวนมากที่หมุนเวียนอยู่ในค่ายเหล่านี้ผู้ชายหลายคนติดอาวุธและมีรายงานเหตุการณ์ปล้นและยิงกันถึงแก่ชีวิตการหาน้ำที่เพียงพอเป็นความท้าทายอย่างยิ่งผู้คนจำนวนมากใช้น้ำที่ปนเปื้อนและไม่ปลอดภัย ในการซักผ้าและภาชนะ สภาพความเป็นอยู่ที่รุนแรงและไม่ปลอดภัยเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงอันโหดร้ายของการพลัดถิ่นที่ยืดเยื้อซึ่งนอกเหนือไปจากความต้องการพื้นฐานการขาดแคลนน้ำสุขาภิบาลและการแพร่หลายของอาชญากรรมเน้นย้ำถึงความล้มเหลวเชิงระบบในการให้การคุ้มครองและศักดิ์ศรีที่เพียงพอในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ การตอบสนองด้านมนุษยธรรมและการมีส่วนร่วมของนานาชาติ แม้จะมีความท้าทายอย่างใหญ่หลวงแต่ค่ายหนองจานก็เป็นศูนย์กลางของความพยายามด้านมนุษยธรรมที่สำคัญซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นขององค์กรระหว่างประเทศในการบรรเทาทุกข์ โครงการสะพานชีวิตพฤศจิกายน สองพันห้าร้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โครงการสะพานชีวิต แลนบริดจ์เป็นความพยายามด้านมนุษยธรรมที่สำคัญซึ่งริเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแจกจ่ายอาหารเครื่องมือทำฟาร์มและเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวเขมรที่อาศัยอยู่ภายในกัมพูชาโครงการนี้ได้รับการเสนอโดยกงซิเลียผู้นำกองกำลังต่อต้านมูลีนากาที่หนองจานให้แก่โรเบิร์ตแพทริกแอชผู้มีประสบการณ์ด้านงานมนุษยธรรมในประเทศไทย การแจกจ่ายอาหารอย่างเป็นระบบเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีแอชและกงซิเลียดูแลกระบวนการผู้บริหารค่ายมีหน้าที่แจกจ่ายข้าวระหว่าง สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมให้กับบุคคลที่เดินทางมาจากภายในกัมพูชาซึ่งเดินทางด้วยเท้าจักรยานหรือเกวียนภายในคริสต์มาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การดำเนินงานได้ขยายขนาดขึ้นเป็นการแจกจ่ายข้าววันละ สิบสอง คันรถบรรทุกให้แก่ผู้คนกว่า หกพัน คนความสำเร็จของโครงการสะพานชีวิตส่งผลให้ราคาข้าวลดลงอย่างมากซึ่งถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยวันสเรนขุนศึกจากค่ายมากมุนที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งทำกำไรจากการขายข้าวที่ได้รับการช่วยเหลือวันสเรนได้โจมตีหนองจานเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมและเผาโรงพยาบาลอย่างไรก็ตามการแจกจ่ายอาหารยังคงดำเนินต่อภายในไม่กี่วันและภายในกลางเดือนมกราคมมีผู้คน หนึ่งหมื่น คนได้รับข้าวทุกวัน ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แคร์ได้เสนอให้เพิ่มเมล็ดข้าวในการแจกจ่ายอาหาร โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากยูนิเซฟ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาติ เอฟ เอ โอ ไอ ซี อาร์ ซี โครงการอาหารโลก ดับเบิลยู เอฟ พี และหน่วยงานช่วยเหลือเอกชนหลายแห่งเนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดภาวะอดอยากอย่างกว้างขวางในกัมพูชาการทดลองแจกจ่ายเมล็ดข้าว สองร้อยยี่สิบ ตันเกิดขึ้นที่หนองจานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมในต้นเดือนเมษายน World Relief และแคร์ได้แจกจ่ายเมล็ดข้าว สองพัน ตันให้กับเกษตรกรกว่า หกหมื่นแปดพัน คนด้วยความตระหนักถึงความจำเป็นของเครื่องมือ World Relief Christian Outreach และ Oxfam ได้แจกจ่ายหัวจอบหัวไถเชือกจะจับปลาเบ็ดตกปลาและเกวียนในเดือนพฤษภาคมในเดือนนั้นมีผู้คน สามแสนสี่หมื่น คนได้รับอาหารและเมล็ดพันธุ์ที่หนองจาน ในตอนแรกยูนิเซฟและ ไอ ซี อาร์ ซี มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ขนาดใหญ่โดยเกรงว่าอาจกระตุ้นให้เกษตรกรย้ายถิ่นฐานถาวรมายังค่ายอย่างไรก็ตามผู้อื่นโต้แย้งว่าสิ่งนี้จำเป็นเพื่อจูงใจให้เกษตรกรอยู่บนที่ดินของตน ไอ ซี อาร์ ซี ยังพยายามจำกัดการกักตุนและจำกัดขนาดของโครงการโดยกำหนดเพดานปริมาณการแจกจ่ายความระมัดระวังของพวกเขาลดลงเมื่อรัฐบาลเฮงสำรินไม่แสดงการคัดค้านอย่างรุนแรงแม้ว่ารัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามในพนมเปญจะไม่อนุญาตให้แคร์และ ไอ ซี อาร์ ซี แจกจ่ายเมล็ดข้าวภายในกัมพูชาแต่ก็ไม่ได้ขัดขวางชาวบ้า นอกเขมรจากการเดินทางมายังหนองจานเพื่อรับข้าวและในบางกรณีก็สนับสนุนด้วยซ้ำ โครงการสะพานชีวิตถือเป็นกลยุทธ์ด้านมนุษยธรรมที่สร้างสรรค์และประสบความสำเร็จในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันการพลัดถิ่นเพิ่มเติมโดยการนำความช่วยเหลือไปสู่ผู้คนในพื้นที่การดำเนินการนี้เน้นย้ำถึงความเฉลียวฉลาดที่จำเป็นในงานด้านมนุษยธรรมเมื่อการส่งมอบความช่วยเหลือแบบดั้งเดิมเป็นไปไม่ได้ความสำเร็จในการเพิ่มผลผลิตและลดการอพยพแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของโครงการ บทบาทขององค์กรระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี อันโบร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ องค์กรระหว่างประเทศมีบทบาทสำคัญในการจัดการวิกฤตผู้ลี้ภัยที่หนองจานและตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี ได้สร้างโรงพยาบาลในค่ายหนองจานซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดูแลสุขภาพของผู้ลี้ภัย ต่อมาองค์การบรรเทาทุกข์ชายแดนแห่งสหประชาติ อันโบร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอันโบร ปฏิบัติงานตามหลักการสำคัญหลายประการ เป็นกลางในด้านศาสนาการเมืองและเชื้อชาติให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อยู่อาศัยในค่ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอันโบรอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่คำนึงถึงความเกี่ยวข้องทางการเมืองค่ายต่างๆได้รับการบริหารจัดการโดยชาวเขมรเท่าที่สถานการณ์บริเวณชายแดนจะเอื้ออำนวยโดยอันโบรยอมรับการบริหารพลเรือนที่ประกอบด้วย ยหัวหน้าผู้บริหารและรองหัวหน้าสมาคมสตรีเขมรผู้นำส่วนต่างๆและคณะกรรมการบริหารต่างๆนอกจากนี้หลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนถูกใช้เป็นแนวทางสำหรับทุกแง่มุมของชีวิตในค่ายซึ่งหมายถึงการรับประกันเสรีภาพทางความคิดการพูดและการเข้าถึงการศึกษาและข้อมูลสำหรับทุกคนและค่ายควรปราศจากการบีบบังคับทางการเมืองหรือรูปแบบอื่นใด อันโบรให้ความช่วยเหลือเฉพาะพลเรือนเท่านั้นโดยคาดหวังว่าค่ายจะปราศจากอิทธิพลทางทหารทุกชนิดและไม่มีกิจกรรมทางทหารใดๆเกิดขึ้นในหรือผ่านค่ายอันโบรในช่วงปีแรกๆของการดำเนินงานอันโบรส่วนใหญ่เป็นองค์กรด้านโลจิสติกแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ได้ดำเนินกิจกรรมอื่นๆด้วยเช่นการแจกจ่ายสิ่งของบรรเทาทุกข์พื้นฐานการบำรุงรักษาคลังยาชายแดนการศึกษาขั้นพื้นฐานข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนการรับรู้ถึงทุ่นระเบิดและข้อมูลการส่งกลับประเทศนอกจากนี้ยังให้ความช่วยเหลือแก่หมู่บ้านไทยที่ได้รับผลกระทบและสนับสนุนด้าน วัตถุสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านบริการสังคมที่ชาวกัมพูชาดำเนินการสำหรับครอบครัวที่ขัดสนและสำหรับโครงการชุมชนเช่นการรู้หนังสือสำหรับผู้ใหญ่การพัฒนาเด็กปฐมวัยการศึกษาพระพุทธศาสนาและกิจกรรมเยาวชนและกีฬา อันโบรยังดูแลความมั่นคงภายในค่ายแม้ว่าการโจรกรรมและความรุนแรงจะยังคงรบกวนค่ายที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขมรแดงอันโบรประสานงานกับองค์กรต่างๆที่ให้การคุ้มครองบริเวณชายแดนโดย เอ ซี อาร์ ซี ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับอาชญากรรมสงครามอาชญากรรมทางการเมืองและการละเมิดสิทธิมนุษยชนและตำรวจเขมรดูแลหน้าที่ตำรวจแบบดั้งเดิมภายในค่ายอันโบรยังมีทีมเจ้าหน้าที่คุ้มครองขนาดเล็กซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในค่าย อันโบรเข้าควบคุมการแจกจ่ายอาหารแก่ผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนซึ่งก่อนหน้านี้มีการเบี่ยงเบนเสบียงจำนวนมากไปยังกองทัพไทยและหน่วยต่อต้านเขมรในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันโบรให้บริการแก่ผู้รับผลประโยชน์ สองแสนเก้าหมื่น คนในสามกลุ่มหนึ่งในกลุ่มเหล่านี้รวมถึงชาวกัมพูชา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คนในเก้าค่ายที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของชายแดนซึ่งทอดยาวจากบ้านสังแกไปจนถึงตับพริกหนองจานเป็นหนึ่งในห้าค่ายในภาคกลางหรือภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งอันโบรได้รับอนุญาตให้ทำการนับจำนวนประชากรบ่อยครั้งและแจกจ่ายอาหารโดยตรง การมีส่วนร่วมของหน่วยงานหลายแห่งโดยเฉพาะอันโบรที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการบรรเทาทุกข์บริเวณชายแดนโดยเฉพาะแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองที่พัฒนาไปของประชาคมระหว่างประเทศต่อความท้าทายเฉพาะของวิกฤตกัมพูชาหลักการของความเป็นกลางและการคุ้มครองพลเรือนเป็นสิ่งพึงปรารถนาแต่บ่อยครั้งถูกบั่นทอนด้วยความเป็นจริงของการมีกลุ่มติดอาวุธภายในหรือใกล้ค่าย การปิดค่ายและผลที่ตามมา ชะตากรรมของค่ายหนองจานและประชากรสะท้อนถึงความโหดร้ายของสงครามและการพลัดถิ่นที่ยืดเยื้อ การทำลายและการย้ายถิ่นฐานของประชากร ค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานถูกทำลายโดยกองทัพเวียดนามในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นประชากรของค่ายถูกย้ายไปยังค่ายผู้ลี้ภัยไซทู ไซตู Refugee Camp การทำลายค่ายเกิดขึ้นหลายครั้ง ครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยกองทัพประชาชนเวียดนาม เพียเวน ซึ่งทำให้ผู้ลี้ภัย สองหมื่นสี่พัน คนต้องหลบหนีค่ายถูกสร้างขึ้นใหม่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนที่จะถูกทำลายอีกครั้งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยกองทัพประชาชนเวียดนามและถูกทิ้งร้างอย่างถาวรในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนประชากร สามหมื่น คนของค่ะ ให้ถูกอพยพไปยังไซต์สาม อ่างศิลา ซึ่งเป็นเหมืองศิลาแลงห่างไปประมาณ สี่ กิโลเมตรทางตะวันตกต่อมามีการจัดตั้งค่ายใหม่ที่ไซต์หก เปรยจันทร์ผู้ลี้ภัยจำนวนมากเหล่านี้ลงเอยที่ศูนย์พักพิงเขาอีด่างและที่เหลือถูกย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ค่ายผู้ลี้ภัยไซทูในช่วงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การทำลายและการย้ายถิ่นฐานโดยบังคับของประชากร หนองจานซ้ำแล้วซ้ำเล่าเน้นย้ำถึงความเป็นจริงอันโหดร้ายของความขัดแย้งและการขาดที่หลบภัยถาวรสำหรับผู้ลี้ภัย สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความบอบช้ำที่ทับถมกันซึ่งผู้ที่ติดอยู่ในการพลัดถิ่นที่ยืดเยื้อต้องเผชิญ ชะตากรรมของผู้ลี้ภัยจากไซทูและบริบทที่กว้างขึ้น หลังจากค่ายผู้ลี้ภัยไซทูปิดตัวลงในช่วงกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ประชากรส่วนใหญ่ได้เดินทางกลับสู่กัมพูชาโดยสมัครใจอย่างไรก็ตามผู้ลี้ภัยบางคนไม่เคยกลับไปยังกัมพูชาเมื่อสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลงและสถานการณ์โดยรวมตามแนวชายแดนดีขึ้นความกลัวยังคงอยู่โดยผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาหลายพันคนยังคงรวมตัวกันในเกวียนไม้ไม่กล้ากลับบ้านแม้จะมีการหยุดยิงมาหลายวันแล้ว แม้หลังความขัดแย้งสิ้นสุดลงอุปสรรคทางจิตใจและทางปฏิบัติในการเดินทางกลับก็ยังคงมีในสำคัญชะตากรรมที่หลากหลายของผู้ลี้ภัยการส่งกลับประเทศการพลัดถิ่นอย่างต่อเนื่องหรือการตั้งถิ่นฐานอย่างไม่เป็นทางการ แสดงให้เห็นถึงลักษณะที่ซับซ้อนและมักไม่สมบูรณ์ของทางออกสำหรับวิกฤตผู้ลี้ภัยซึ่งทำให้ผู้คนจำนวนมากตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางเป็นเวลานานหลังจากค่ายถูกปิดอย่างเป็นทางการ บทสรุป ค่ายผู้ลี้ภัยหนองจานหรือแคมป์ ห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นสัญลักษณ์ของความซับซ้อนและความโหดร้ายของวิกฤตผู้ลี้ภัยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์บนชายแดนที่มีข้อพิพาททำให้ค่ายแห่งนี้เป็นทั้งที่หลบภัยและสมรภูมิ ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องต่อชีวิตของผู้ลี้ภัยและบุคลากรด้านมนุษยธรรม ประวัติศาสตร์ของค่ายสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทจากแหล่งซ่องสุมของกลุ่มนอกกฎหมายไปสู่ศูนย์กลางการต่อต้านและที่พึ่งพิงด้านมนุษยธรรมซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะสองด้านของค่ายชายแดนในยุคนั้น เหตุการณ์สำคัญเช่นการส่งกลับผู้ลี้ภัยโดยบังคับการโจมตีด้วยปืนใหญ่โดยกองทัพไทยและการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยกองทัพเวียดนามล้วนตอกย้ำถึงสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอันตรายและขาดการคุ้มครองที่มีประสิทธิภาพสำหรับพลเรือนสภาพความเป็นอยู่ที่รุนแรงภายในค่ายซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือความแออัดการขาดแคลนสุขอนามัยและการอดอยากเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเป็นจริงอันโหดร้ายของการพลัดถิ่นที่ยืดเยื้อ อย่างไรก็ตามค่ายหนองจานยังเป็นเวทีสำหรับความพยายามด้านมนุษยธรรมที่สร้างสรรค์เช่นโครงการสะพานชีวิตซึ่งเป็นตัวอย่างของความเฉลียวฉลาดที่จำเป็นในการให้ความช่วยเหลือในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนการมีส่วนร่วมขององค์กรระหว่างประเทศเช่นใน ซี อาร์ ซี และอันโบรแสดงให้เห็นถึงการตอบสนองที่พัฒนาไปของประชาคมโลกต่อความท้าทายเฉพาะของวิกฤตนี้ ท้ายที่สุดการทำลายค่ายและการย้ายถิ่นฐานของประชากรซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปยังค่ายอื่นๆและชะตากรรมที่หลากหลายของผู้ลี้ภัยที่ตามมาเน้นย้ำถึงความบอบช้ำที่ทับถมกันและอุปสรรคที่ยั่งยืนในการหาทางออกที่ยั่งยืนสำหรับผู้ที่ถูกพลัดถิ่นเรื่องราวของค่ายหนองจานจึงเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับจุดตัดของความขัดแย้งการพลัดถิ่นและการตอบสนองด้าน มนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งยังคงมีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจวิกฤตผู้ลี้ภัยในปัจจุบัน